ข่าวสารน่าสนใจสำหรับแฟนๆของ POCO การเปิดตัว POCO F8 Ultra และ F8 Pro ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ มีข้อมูลลือลับที่น่าสนใจจากผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีพาราตกุกลานี ซึ่งเปิดเผยว่าสมาร์ทโฟนสายใหม่ของ POCO มีการปรับเปลี่ยนในความจุแบตเตอรี่เมื่อเทียบกับโมเดลในต้นแบบจีน แต่ทำไมถึงมีการปรับเปลี่ยน การรีแบรนด์จาก Redmi K90 Series ทำให้ F8 Ultra มีแบตเตอรี่ลดลงเหลือ 6500 mAh แต่ยังคงมีความจุสูงสุด 16 GB RAM และ 512 GB ROM ซึ่งเป็นการลดลงจาก Redmi K90 Pro Max ที่มีแบตเตอรี่ 7560 mAh และรุ่น 1 TB ที่มีในตลาดจีน ส่วน F8 Pro ก็มีการอัปเกรดความจุจาก F6 Series โดยมี RAM 12 GB และ ROM หลายตัวเลือก ซึ่งเป็นการปรับปรุงขึ้นมาจากรุ่นก่อนหน้า แต่แบตเตอรี่ก็ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยอย่างชัดเจน และความแตกต่างที่น่าสนใจอีกอย่าง F8 Ultra มีตัวเลือกสีที่น่าสนใจคือ Denim Blue ซึ่งเป็นสีที่ไม่ค่อยพบเห็นในโทรศัพท์สมัยนี้ใครที่ต้องการความแตกต่างและความสดใสอาจจะต้องการสีนี้ ในขณะที่ F8 Pro มีสีไทเทเนียมเงิน ซึ่งเป็นสีที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน การเปิดตัวในตลาดไทยก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น การรับรองจากกสทช ทำให้แน่ใจว่าผู้คนสามารถเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนใหม่ๆของ POCO ได้อย่างง่ายดาย แต่คำถามที่ถูกถามมากที่สุดคือทำไม POCO ถึงต้องปรับเปลี่ยนความจุแบตเตอรี่ มีผู้บางคนเชื่อว่าเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนแนวโน้มในการใช้งานแบตเตอรี่ในอนาคต ขณะที่บางคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของการปรับปรุงให้เหมาะสมกับตลาดโลกคุณคิดว่าอะไรจะเป็นความจริง อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นนะครับ